วันนี้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสุพจน์เจิมสวัสดิพงศ์อธิบดีกรมทรัพยากรธรรมชาติวันนี้ออกมาแถลงข่าวค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เนปาลส่งผลกระทบต่อไทยอย่างไรคือเรื่องจากเรื่องก็บอกว่าแผ่นดินไหวเนปาลนั้นเนี่ยจะกระทบกับสามรอยเลื่อนในไทยอย่างไรนะคะบอกว่าเกิดจากรอยเลื่อนของเนปาลเนี่ยเกิดจากรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำโดยเกิดขึ้นระหว่างแนวมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกอินเดียใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเซียไปในทางทิศด้านเหนือโดยประมาณจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเกิดห่างจากเมืองกาฐมาณฑุไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร แล้วจุดศูนย์กลางห่างจากเชียงรายของไทย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพ สองพัน กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนที่จะมาถึงไทยมีค่าน้อยมากไม่ส่งผลกระทบต่อไทยอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบของกรมทรัพย์สามารถตรวจสอบแผ่นดินไหวหลักและแผ่นดินไหวตามหรือ after shock จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนได้ทั้งหมด สิบแปด ครั้งแต่ไม่ได้เกิดในไทยโดยเกิดบริเวณชายแดนเนปาลอินเดียแล้วก็เนปาลบังคลาเทศค่ะนะคะนี่ก็อย่างไรก็ตามแนวการเกิดแผ่นดินไหวมีความต่อเนื่องไปยังรอยเลื่อนสกายในพม่าซึ่งเกิดแผ่นดินไหว สามจุดสอง ริกเตอร์ติดตามหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เนปาลและรอยเลื่อนสกายมีรอยเลื่อนแขนงมายังไทยประกอบด้วยรอยเลื่อนแม่ปิงเมยทอดตัวผ่านตากฟ้าพยุหคีรีอำเภอเมืองนครสวรรค์และขานุวรลักษบุรีอำเภอคลองกรุงคลองขลุงอำเภอเมืองกำแพงเพชรในแนวทิศตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้มีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งโดยรอยเลื่อนสกายนั้นอยู่ห่างจากรอยเลื่อนแม่ปิงประมาณ <coughs> ร้อยกว่ากิโลเมตรค่ะแล้วก็เป็นรอยเลื่อนเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังเชื่อมไปยังกลุ่มรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ที่กาญจนบุรีและกลุ่มรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ที่กาญจนบุรีกรมทรัพย์บอกว่าจะต้องติดตามรอยเลื่อนทั้งสามรอยอย่างใกล้ชิดและภาวนาขอไม่ให้เกิดเหตุการณ์ใดๆซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวไม่มีใครพยากรณ์หรือคาดการณ์ได้ล่วงหน้าค่ะเราก็ติดตามสามรอยเลื่อนทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะมีแฟนเพจของ Facebook อ่ะดูหน้า Facebook อันนี้ก่อนของแพทยสภาภิวัฒน์ ในแฟนเพจอันนี้เนี่ยเขาก็ได้เขียนเป็นการรายงานสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เนปาลผ่านคำบอกเล่าของผู้ที่ได้ใช้ชื่อว่าว่าที่นายแพทย์ธนสารพฤกษถาพรโดยบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาแพทย์ของกรมการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเขาอาสาสมัครเป็นทีมแพทย์นานาชาติคอยดูแลสุขภาพคนแถบหิมาลัยในช่วงปิดเทอมตั้งแต่ก่อนเกิดแผ่นดินไหว ก็มีการเขียนรายงานล่ะค่ะบอกว่าในเมืองวุ่นวายมากรัฐบาลมือใหม่ทำให้ปัญหาการสื่อสารก็ไม่เป็นมืออาชีพอาหารการกินขาดแคลนเมืองกาฐมาณฑุผู้คนอาศัยหนาแน่นบ้านไม่แข็งแรงต้องนอนกลางเมืองมีรถอาหารมาแจกเกิดการแย่งกันจนเหยียบบาดเจ็บสาหัสปัญหาคือโลจิสติกระบบขนส่งหลายหมู่บ้านถนนตัดขาดสะพานพังอาหารเข้าไม่ถึงและอาหารที่ตอนนี้ต้องการคือขนมปังและอาหารกระป๋อง ว่าที่นายแพทย์ธนสารบอกว่าน้ำประปาสกปรกสีค่อนข้างน้ำตาลไม่สามารถดื่มได้ต้องรอให้ตกตะกอนน้ำดื่มขาดตลาดขายขวดละร้อยบาทที่นอนชุดชั้นในขาดแคลนแล้วก็เรื่องสุขภาพโรงพยาบาลประกาศระดมแพทย์พยาบาลทั่วโลกขาดระบบการจัดการไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทีตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็คือค่อนข้างวุ่นวายค่ะนะอันนี้ก็มาจาก Facebook นะคะแล้วมาถึงเรื่องของทำเนียบรัฐบาลล่ะค่ะวันนี้รองโฆษกทำเนียบรัฐบาลพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะก็พูดถึงเรื่องความคืบหน้าไทยกับเนปาลเราใกล้กันมากเลยแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันมายาวนานคุณสาธิตเซกาวเองวันนี้แม้ว่าจะเป็นอินเดียแต่ก็เคยเรียนอยู่แถวปากีสถานเนี่ยนะคะก็วันนี้ก็จัดการระดมทุนชาวอินเดียในเมืองไทยเนปาลในเมืองไทยค่ะมีความคืบหน้าในการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบแผ่นดินไหวที่เนปาลโดยพลตรีสรรเสริญบอกว่าส่วนกลางเนี่ยมอบหมายให้สำนักงานปลัดสำนักนายกเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสิ่งของและเงินบริจาคจากภาคส่วนต่างๆ ขณะที่ส่วนภูมิภาคให้ศูนย์ดำรงธรรมดำเนินการค่ะโดยให้ผู้ว่าเป็นผู้รับผิดชอบมีการพูดคุยวางแผนดำเนินการอย่างเป็นระบบในเบื้องต้นเริ่มดำเนินการเพื่อหาทางช่วยเหลือแล้วตั้งแต่วันนี้และทยอยส่งของช่วยเหลือไปยังเนปาลเป็นระยะอย่างไรก็ตามในการระดมทุนจะผ่านช่องห้าและอยู่ระหว่างเตรียมการจะดำเนินให้เร็วที่สุดเบื้องต้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้บริจาคเงินส่วนตัวประเดิมในบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเป็นคนแรกจำนวน หนึ่งแสน บาทและเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในเนปาลหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกบอกว่าทางปลัดสำนักได้เปิดบัญชีชื่อหัวใจไทยส่งไปเนปาลสาขากรุงไทยแต่ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลหมายเลขบัญชีดังที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก บริจาคได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและนอกจากนี้ก็ยังไปบริจาคได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาก็ให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยระดมเงินบริจาคของประชาชนเพื่อให้สะดวกง่ายรวดเร็วมายังรัฐบาลด้วยค่ะก็ตอนนี้รัฐบาลสปนกระทรวงการต่างประเทศกองทัพภาคเอกชนจะทยอยส่งความช่วยเหลือไปยังเนปาลเพราะเรื่องภัยพิบัติเป็นเรื่องที่ช้าไม่ได้เอาไปฟังเสียงหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยเป็นอันมาก สู่ปัญหา แล้วก็การแก้ไข ให้ความช่วยเหลือต่างๆให้กับพี่น้องชาวเนปาลที่ประสบภัยแผ่นดินไหวซึ่งตัวเลขสุดท้ายนี้ทราบว่าจะกว่า สามพัน คนแล้วที่เสียชีวิตไป ก็ได้มีข้อสั่งการนะฮะให้ให้ความช่วยเหลือโดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนด้วยตอนนี้อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ ยื่นมือเข้ามาแล้ว ว่าพร้อมที่จะประสานกับทางรัฐบาล โดยให้ บริจาคได้ผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศครับ บัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล ชื่อบัญชีว่าหัวใจไทยส่งไปเนปาลนะฮะหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ขีดศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ ขีดหก นะครับ ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล ซึ่งประชาสัมพันธ์ไป ในวันนี้ก็เริ่มมีคนทยอยบริจาคเงินเข้ามา ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ พี่น้องชาวเนปาล ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวไทย และท่านนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยที่เราคงจะต้องร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหาให้กับ พี่น้องเหล่านี้ด้วยครับ
ท่านครับแล้วบัญชีตรงนี้ครับเราจะทยอยส่งไปให้ยังไงฮะแล้วตอนนี้ตัวเลขมันประมาณเท่าไหร่แล้ว
จะจะมีการสรุปยอด เป็นประจำวันทุกวัน ส่วนการ ส่งเข้าไปในการช่วยเหลือนี่จะมีอีกหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการต่างประเทศ จะเป็นทาง กองทัพนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนหลายหน่วยงานที่ตอนนี้ได้ยื่นมือเข้ามาร่วมกันทำงานกับรัฐบาลครับ
ส่วนทางด้านมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกว่าได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยดำเนินการโดยสิ่งที่ต้องการรับความช่วยเหลือลำดับแรกก็คืออาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานนะคะน้ำดื่มอุปกรณ์กันหนาวเงินช่วยเหลือโดยให้ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศเปิดรับความช่วยเหลือแล้วส่งมารวมในส่วนกลางจะมีการส่งไปยังเนปาลต่อไปค่ะอีกหน่วยงานหนึ่งสภากาชาดไทยขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลนะคะโดยสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดสามสี่ห้าหกเจ็ด ขีดศูนย์แล้วก็ท่านที่ต้องการรับใบเสร็จ รับใบเสร็จรับเงินท่านที่ต้องการใบเสร็จรับเงินให้ส่งหลักฐานการโอนเงินพร้อมชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็ระบุว่าเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เนปาลส่งเอกสารมาทางแฟกซ์ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอในเวลานี้ค่ะถ้าหากว่าต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ตามเวลาปกตินะคะ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ค่ะสภากาชาดไทยตอนนี้ก็กำลังระดมอีกด้านหนึ่งคือศาลปกครองที่สำนักงานศาลปกครองวันนี้นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองบอกว่าจากแผ่นดินไหวในเนปาลเนี่ยนะคะทำให้วันนี้นายปิยะปะทังปะตังทานายปิยะปะตังทารองประธานศาลปกครองสูงสุดปฏิบัติหน้าที่ประธานศาลปกครองสูงสุดสั่งการให้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยประกอบด้วยตุลาการศาลปกครองสูงสุดอธิบดีศาลปกครองชั้นต้นร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อเชิญชวนตุลาการศาลปกครองและบุคลากรของศาลปกครองร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาโดยสำนักงานศาลปกครองจะประสานงานผ่านสถานทูตไทยไปเนปาลโดยเร่งด่วนค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกลาโหมค่ะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวทางกองทัพบกเรือและอากาศพร้อมด้วยการดำเนินการจัดชุดแพทย์และอากาศยานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในส่วนของตำรวจก็จะร่วมด้วยและจะไปดูช่วยเหลืองานด้านนิติวิทยาศาสตร์ทั้งนี้ในวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะประชุมในภาพรวมอีกครั้งเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือและจัดระบบค่ะไปฟังเสียงของบิ๊กป้อมวันนี้ค่ะ
กองทัพอากาศก็เตรียมเครื่องบิน ที่จะพร้อมที่จะไปดูแล แล้วทางท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็เตรียมว่าในวันอาจจะวันวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะจัดช่องห้าให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธาอยากที่จะบริจาคอะไรก็ก็ก็เราก็จะเปิดให้มีการบริจาคในช่วงตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็ดูว่า จะทำจะจะเปิดเวลาอะไรจะนั่นเวลาอะไรทางกอง ทางช่องห้าก็จะได้ดำเนินการครับ
ส่วนทางด้านกองทัพไทยนะคะวันนี้รองโฆษกกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองบอกว่าทีมชุดช่วยเหลือชุดแรกของกองทัพไทยเนี่ยกองทัพบกจะสนธิกำลังร่วมกับเหล่าทัพและหน่วยงานต่างๆเตรียมเดินทางวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศโดยในส่วนของกองทัพบกนะคะจะประสานกับการแพทย์ฉุกเฉินของกรมการทหารบกรวมแล้วจำนวน สิบเจ็ด นายแล้วก็จะมาพร้อมกับเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ภารกิจคือสนับสนุนด้านบริการทางการแพทย์ในในพื้นที่เกิดเหตุโดยชุดแพทย์เนี่ยมีขีดความสามารถในการปฐมพยาบาลลำเลียงและส่งกลับผู้บาดเจ็บและก็รักษาพยาบาลแล้วก็ส่งชุดผลิตน้ำดื่มจากกรมการทหารช่างหนึ่งชุดพร้อมอุปกรณ์เข้าช่วยผลิตน้ำสะอาดให้ผู้ประสบภัยค่ะและยังมีทหารช่างพร้อมกับเครื่องมือเพื่อช่วยฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานซ่อมแซมบ้านเรือนและรัฐบาลจะจัดรายการพิเศษทางช่องห้าเพื่อระดมความช่วยเหลือและรับบริจาคเงินไปช่วยผู้ประสบภัยในเนปาลค่ะ โดยใช้ชื่อรายการพิเศษว่าน้ำใจไทยเพื่อผู้ประสบภัยเนปาลก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บริจาคทางโทรศัพท์ช่วงเวลาออกอากาศสดหรือไปที่ช่องห้าก็ได้หรือว่าโอนเงินไปที่ธนาคารทหารไทยก็ได้สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎในชื่อบัญชีน้ำใจไทยเพื่อผู้ประสบภัยเนปาลค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ยังมีอีกทีมหนึ่งที่จะไปวันพรุ่งนี้นะคะนอกจากกองทัพที่สนธิกำลังกันหลายหน่วยงานแล้วทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สมศักดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัศมีนั้นก็บอกว่าภายหลังจากที่มีการประชุมเรื่องที่จะช่วยผู้ประสบภัยเวลานี้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมไปช่วยเหลือด้านการแพทย์ที่เนปาลเบื้องต้นส่งทีมสำรวจสามคนคือหมอสุริยะวงศ์คงคาเทพรองปลัดล่วงหน้าไปแล้วเพื่อประสานกับสถานทูตไทยในเนปาลและกระทรวงสาธารณสุขเนปาลค่ะโดยโดยจะต้องไปวิจัยสำรวจข้อมูลว่าต้องการความช่วยเหลือด้านใดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะจัดทีมเพื่อไปดำเนินการช่วยเหลือค่ะเพราะทีมที่ไปจะต้องไม่ไปเป็นภาระของเนปาลจะต้องสามารถช่วยตัวเองได้เพราะตอนนี้ขาดแคลนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานน้ำอาหารไฟฟ้าโดยจะมีการเตรียมอุปกรณ์ภาคสนามการแพทย์สื่อสารปั่นไฟอาหารน้ำดื่มไปเองค่ะสำหรับแพทย์ที่แสดงเจตจำนงตอนนี้มีอาสาสมัครจำนวนมากมีทั้งศิริราชจุฬารามามสวค่ะการจัดทีมแพทย์ก็จะต้องดูว่าทางนู้นต้องการในลักษณะใดแล้วผู้จะดำเนินการไปนั้นก็จะต้องมีการผลัดทีมเปลี่ยนกันนะคะทีมละสองสัปดาห์แล้วก็จะมีการประสานงานอย่างดีจากทางนี้ค่ะก็ตระเตรียมกันไปจะมีฝ่ายประเมินสถานการณ์ไปพรุ่งนี้ก่อนจะส่งทีมแพทย์ช่วยเหลือตามไปและกระทรวงก็วอนว่าอย่าไปเองเลยเพราะว่าจะไปเป็นภาระกับทางโน้นเขาอะนะคะ